แต่คุณคิดดูยี่สิบกล่องนะ ผมจะไม่ได้มันเป็นไปได้ไง สามสิบสี่กล่อง ยังไม่ได้สักกล่องเลยเหรอ นะครับเปิดไปหนึ่งสองสามเพียง นะครับนะเพียง เกลืออีกหนึ่งอันต่อไปยามาฮ่าแอร์ล็อกเพียงไป ครับเออเปิด หนึ่งสองสามเพียง ยิ่งเปิดยิ่ง fail อ่ะเปิด อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยเปิด อย่าเกลือ เปิดอีก เกลืออีกแล้ว เปิดอีก เกลือชิบหายเปิดอีก
Nope.
มันจะไม่มาจริงเหรอวะเอาจริงจีเปิดไป
Nope.
เปิดเปิด เปิด เปิดเอามีแต่เกลือ <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยเกลือชิบหาย โอ้ยเหี้ยโคตรเกลือเลยอ่ะจีเกลือจังวะ สามสิบสี่กล่อง ยังไม่ได้สักกล่องเลยเหรอ ต่อนะครับมาต่อ กระต่าย อีกสองกล่องกับแอร์ล็อกอีกสองกล่องกูไม่คิดอะไรมากละไปเปิดหน้าโรงเรียนเลยเออโง่ๆเลย ไปแบบโง่ๆไม่ต้องคิดเยอะเลยหนึ่งสองสามสี่ไอ้สัส What What the fuck?
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะจุ๊บจุ๊บ